สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่แยกหลักสี่นะครับ มาชมความคืบหน้างานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันครับ ตามมาชมพร้อมกันเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตครับ ด้านหน้าก็คือ รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ก็ติดตั้งคานทางวิ่งเรียบร้อยแล้วนะ เหลือก็คือ ตรงบริเวณทางเดินฉุกเฉินตรงกลางอย่างเดียวครับ ที่ยังไม่ได้ติดตั้ง ซึ่งช่วงที่ผมมาถ่ายนี่นะครับ ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสถานี ที โอ ที กับสถานีหลักสี่ครับ จากที่ผมยืนดูสกายวอล์คที่ผมยืนยังสูงกว่าบนคานทางวิ่งเลยนะครับ ค่อนข้างเตี้ยเลยนะช่วงนี้ ช่วงข้างๆกับห้างไอทีสแควร์อันนั้นจะเตี้ยกว่าตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางถนนวิภาวดีเลยนะครับ ด้านบนของผมก็คือทางยกระดับอุตราภิมุข ส่วนด้านซ้ายก็จะไปที่ทางวัดพระศรีมหาธาตุได้ ถ้าเราตรงไปก็จะไปที่ถนนงามวงวาน ม.เกษตรศาสตร์ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปที่แจ้งวัฒนะ ส่วนถ้าเราย้อนไปด้านหลังก็จะไปทางดอนเมืองทางรังสิตเลยครับ ด้านนี้คือสถานีหลักสี่นะครับ ซึ่งถ้าเราลงจากสกายวอล์กมานะ ก็จะเจอพอดีเลย เพราะว่าสถานีนี้จะอยู่ติดกันเลยนะครับ อยู่ตรงทางโค้งพอดีเลย จะอยู่ติดกับซอยแจ้งวัฒนะซอยแปดครับ เท่าที่เห็นก็มีคนงานนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ที่ผมดู แต่ก็ถือว่าคืบหน้าไปพอสมควรครับ ถ้ามองตรงไปไกลๆจะเห็นรถไฟฟ้าสายสีแดงวิ่งอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงสถานีนี้ก็ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ ทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดง สายสีชมพู ถ้าเลยไปตรงวงเวียนบางเขนก็จะมี บี ที เอส วิ่งอีก ไหนจะมีรถไฟทางไกลอีก ค่อนข้างครบเลยครับ ตรงนี้นะ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ราชการนนทบุรีเลยบริเวณแถวๆแยกแครายนะครับ มาถึงที่มีนบุรีเลย มาทางถนนติวานนท์ถนนแจ้งวัฒนะข้ามคลองประปาข้ามถนนวิภาวดี มาทางถนนรามอินทราไปสุดที่มีนบุรีเลยครับ ระยะทางรวมก็ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ มี สามสิบ สถานีเลยนะ ความคืบหน้ารวมทั้งหมดนะครับประจำเดือนมีนาคมนะ ก็จะอยู่ที่งานโยธา แปดสิบแปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับงานระบบไฟฟ้าอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความก้าวหน้ารวมทั้งหมดเลยก็จะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะเริ่มทดสอบระบบเสมือนจริงนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นเวลาสามเดือนเลยนะครับ ที่ประชาชนสามารถใช้บริการฟรีนะและจะเริ่มเก็บเงินก็คือในเดือนธันวาสิ้นปีเลยนะครับ ค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ระหว่าง สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาทครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนกำแพงเพชรหกครับจะอยู่ติดกับห้างสรรพสินค้า ไอ ที Square เลย ตรงวัดหลักสี่เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมกันระหว่างสะพานลอยของห้าง ไอ ที Square กับสกายวอล์คของรถไฟฟ้านะครับ เขาทำสกายวอล์คเข้ามาเชื่อมกับสะพานลอยแบบนี้เลยครับทำมาสวมเลย ตรงด้านที่อยู่ข้าง ไอ ที Square ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างต่ำมากเลยนะครับ เอาซะผมอยากเห็นตอนวิ่งเลยว่าจะเป็นยังไงนะ อยากดูเลยครับตรงนี้อยากดูจริงๆตรงนี้ผมมาตรงช่วงที่จะข้ามคลองเปรมประชากรแล้วครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุมชนที่ อีกหน่อยก็จะมีการทำเป็นแบบบ้านมั่นคงอะนะบริเวณเนี้ย จากที่ผมได้เดินดูนะครับตั้งแต่สถานีหลักสี่นะ มาถึงจุดนี้ตรงคลองเปรมประชากรก็เห็นว่าเขาได้ติดตั้งคานทางวิ่งไว้หมดแล้วนะครับ ตลอดแนวเลยนะเหลือที่เหลือก็จะคือทางเดินฉุกเฉินที่จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองคันนี้อย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวอีกหน่อย ภาพตรงนี้ก็คงเปลี่ยนไปแล้วครับ ก็ขอให้สวยงามเหมือนแถววัดเสมียนนารีเลยนะครับ โหอันนั้นดูแล้วสบายตามากค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ เอาใจช่วยนะครับรอชมความสวยงามอยู่ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ